โอเค วันนี้ก็มาเจอกับผมเตเตเช่นเคยนะครับ อาที่ที่เห็นที่ควรทราบนะครับผม ตอนจอนเริ่มเริ่มคลิปแรกๆก็ไม่ค่อยมีอะไรขึ้นนะ ไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้น พอมาจากวันนี้แหละก็คือของจริงก็คือว่า ดูจากหมากเกมนี่นะ ผมก็เริ่มจะตันแล้วล่ะนะ เพราะว่าเริ่มใกล้สถานการณ์แบบโคตรของโคตรมากแล้วนะ ก็มาดูกันว่านะ คือดูจากเวลาของฝั่งอิตาลีหรือสเปนอะไรอย่างนี้สแหละนะ ลืมชื่อ แล้วก็ฝั่งผมก็เวลาก็ห่างกันตั้ง ยี่สิบ กว่าวินะ ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่า จากที่เห็นกระดานนี้ว่าผมเสียไปค่อนข้างเยอะมากมายเพื่อแลกกับแลกกับแลกกินไปอย่างปกตินะ ก็มาดูกันเลย โอเค ผมก็ได้เริ่มทำการกินม้านะผม ก็ม้าไป ซี ห้า ปกตินะ แล้วก็เรือทำการไปที่ F เรือ เอฟ สอง เพื่อทำการเช็คเมทใส่ผมนะ ผมเลยก็ทำการเอาคิงไปขยับ ซี หนึ่ง ก็ตามปกตินะ ดูจากเวลาของผมและของเขาก็ผมตั้ง ห้าสิบ ห่างไปตั้ง หก วินาที ถือว่าเป็นตาเกมที่เกมนี้มันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะดุเดือดและประชันด้วยความเร็วมาก โอเค มาดูต่อไปกัน แล้วก็ทำการเช็คเมทต่อไปไปที่ เอฟ หนึ่ง ผมก็ขยับไปไปที่ บี สอง แล้วก็มีการเอาเรือมาต่อกันนะ มาต่อเรือเพื่อจะมาเช็คใส่ผมนะ แล้วผมก็ทำการเอาม้าเพื่อจะจะมาขยับจะกินคิงนะ มาดูต่อไป โอเค แล้วก็มาทำการเริ่มเช็คใส่ผมนะ ผมก็เลย ผมก็เลยทำการเอาขยับคิงไปยัง อี สาม ก็ปกตินั่นแหละนะ แล้วก็จะทำการลุกผมนะครับผม ก็ตามที่เกเห็นในกิจการการเล่นนั่นแหละก็ลุกไปลุกมา แล้วก็ม้าก็เริ่มทำการลุกใส่ผม แล้วก็เอาก็ขยับคิงมา ย้ายไปย้ายมาปุ๊บ แล้วก็ขยับ ขยับไปขยับมาปุ๊บ โอเค เรือก็ทำการผมก็ทำการขยับนะ แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ก็ดูที่เวลาผมมี ผมก็เหลือเวลาตั้ง สิบห้า วิ แล้วฝั่งตรงข้ามก็เหลือตั้ง แปด วิ ก็เลยต้องศึกประชันด้วยความเร็วแล้วว่าใครจะชนะกว่ากัน แล้วก็เรือทำการลุกใส่ผมไปที่ อี สาม บวก ผมก็เลยกินเรือกลับนะ เพราะว่าเวลาเริ่มใกล้จะหมดแล้วแล้วนะ แล้วก็เรือก็ทำการใส่ลูกผมอีก แล้วผมก็เหลือตั้ง สิบสอง วิ แล้วฝั่งเขาก็เหลือ หก วิ สุดท้ายก็จะเป็นก็อย่างนี้นะครับ เดินปุ๊บ ก็จบหมดเวลาทันที ผมก็เป็นฝ่ายชนะ สีดำได้เพราะใช้เวลาในการยื้อของฝ่ายตรงข้ามและของผมเองนะ ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่แบบเดือดมากนะ ก็ง่ายๆก็คือเกือบแพ้นั่นแหละนะ แต่ก็ยังชนะมามาได้เพราะเวลาการยื้อของผมนะ โอเคก็ก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเกมเด็ดอะไรมากมากมายนะ ผมก็เพิ่งหัดเล่าครั้งแรกด้วยต้องขอกราบอภัยด้วยนะ ก็จบเพียงเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย